มือนะครับ อันนี้คือย่างแก๊สนะครับ ไม่เหมือนกับย่างเตาเนาะ ต้องคอยดูแต่
สวัสดีครับ สวัสดีงามๆ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาทำเมนูเป็นไส้อั่วนะครับ เป็นไส้อั่ว หมูที่ผมเลือกมานะครับ วันนี้จะเป็นหมูติดมันนะครับ จะเป็นหมูติดมันเนาะ หน่อยๆ เพราะว่าเวลาเราย่าง มันจะไม่แข็งนะครับ เวลาเราย่างมันจะบ่แข็งเนาะ อู้ภาษากำเมืองดีกว่า เวลาเราย่างมันบ่แข็งนะครับ เรามีแค่เนื้ออย่างเดียวนะครับ มีแค่ตั๋วจิ๊นอย่างเดียวเนาะ มันบ่ติดมัน ไม่ติดมันครับ มันจะแข็ง มันไม่อร่อยนะครับ มาติดมันหน่อยๆ อร่อยครับผม นี่นะครับ เครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมี อันนี้เป็นถั่วเน่าแผ่นนะครับ เขาเรียกถั่วเน่าแผ่นของทางภาคเหนือเนาะ ภาคเหนือนะครับ อันนี้เป็นตะไคร้ พริกแห้ง ข่า เกลือ แล้วก็อันนี้กะปิ หอมแดง หอมขาว แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ครับผม ติดตามครับผม อันนี้เป็นไส้นะครับ ไส้ที่เราซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้นะครับ จะเป็นไส้สดเนาะ ไส้แบบสดๆ เป็นไส้หมูนะครับ เดี๋ยวเราปรุงอะไรสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะยัดเข้าไปในนี้ครับผม นี่นะครับ มีขมิ้นนะครับ ขมิ้นผงนะครับ นี่นะครับ ขมิ้นผง นี่นะครับ ใส่ขมิ้นไปด้วย ขมิ้นนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราสับหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกแล้วก็ตำเรียบร้อยแล้ว นี่ใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเราจะหั่นเป็นฝอยๆ แบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เราทำทานกันเองที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปทำมาขายนะครับ ช่วงนี้อะไรก็แพงหมดนะครับ อยากกินก็ต้องทำเองนะครับ ใส่ในนี้เลย นี่นะครับ อันนี้ใบมะกรูดเราจะหั่นเป็นเล็กๆ นะครับ เต๋าเล็กๆ นะครับ นี่นะครับ พริกที่เราตำเสร็จเรียบร้อยโขลกเรียบร้อยนะครับตำเสร็จเรียบร้อย เราจะเอาไป คลุกกับ หมูที่เราสับไว้เมื่อกี้นะครับ วันนี้เราทำทานกันเองนะครับ อันนี้ผมทำหมู2 กิโลนะครับ ผม นี่นะครับเดี๋ยวเราจะคลุก ในหม้อนี้นะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะคลุกให้เข้ากันนะครับ ครับผม นี่นะครับ ขยำให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวฟังกันหน่อย
เดี๋ยวเอาขวดใส่กันอีกละ เอาเลยเนาะ เอาเลยเนอะ
ถ่ายให้มาได้
เดี๋ยว
นี่ครับ
เออเนี่ย
ตรงนี้นี่ยาวเลยปิดเลย เนี่ยเดี๋ยวมาอะไรวะคราวนี้ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับนี่โอ้โห พร้อมย่างเลยนะครับนี่มีอันเล็กด้วยนะครับมีอันแบบสั้นด้วยนะครับ พร้อมทานนี่ครับ นี่นะเดี๋ยวเราจะย่างนะครับเดี๋ยวจะย่างวันนี้เราไม่ได้ดัง เตาถ่านเราไม่มีนะครับเดี๋ยวเราจะย่างแก๊สแบบเบาๆนะครับแต่ย่างแก๊สมันจะย่างยากหน่อยนะครับ ก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆเบาๆนะครับใช้เวลาหน่อยครับผม ครับติดตามครับ นี่นะครับวันนี้เราจะย่างกินกันแบบสดๆเลยนะครับ ย่างกินแบบไม่ได้สดนะครับคือกินกันแบบเร่งด่วนเนาะเราใช้เตาแก๊สจริงๆเราไปนึ่งก่อนนะครับ เราต้องเอาไปนึ่งก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราอันนี้เราไปนึ่งก่อนนึ่งแล้วก็ค่อยมาย่างนะครับ แต่อันนี้เราจะลองชิมดูก่อนนะครับนี่ ย่างแก๊สนะครับจริงๆมันย่างยากนะครับแก๊ส ต้องใจเย็นๆครับไฟอ่อนๆนะครับครับผมติดตามครับ
สวัสดีของเรา วันนี้ มาย่างกันแบบสดๆตอนนี้นะครับย่างในเตาแก๊ส ก็ยังจะมีที่เราเหลือเยอะนะครับ เดี๋ยวจะไป นี่นะครับ ย่างเตาแก๊สไม่เหมือนกับย่าง เตาถ่านทั่วไปนะครับอันนี้เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ครับผม ไส้อั่วของเราย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมชิมครับชิมครับผม อร่อยครับอร่อย ยอมรับอร่อยจริงๆครับ อร่อย อันนี้เรายังไม่ได้ย่างแบบในเตาถ่านนะครับ เดี๋ยวถ้าเรา พรุ่งนี้นี่เยอะนะครับ อันนี้แบบย่างแบบ เตาแก๊สก่อน อร่อยมากๆครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับครับผมอร่อยมากครับ